วันนี้กล้วยกับอารีฟเราสองคนก็จะมาดินเนอร์ที่ร้านอาหารในบริษัทที่อารีฟทำงานอยู่ค่ะ ไม่ได้มานานแล้วเพราะว่ากล้วยน่ะคิดถึงน้องเด็กเสิร์ฟหล่อๆเอ้ยไม่ใช่ คิดถึงอาหารอร่อยๆที่ร้านนี้ค่ะ เราก็เข้ามาข้างในบริษัทเลยนะ แต่โซนนี้ก็จะเป็นโซนสวัสดิการของพนักงาน ก็จะมีทั้งสนามฟุตบอล สนามบาส มีฟิตเนส แล้วก็มีร้านอาหารที่พวกเรากำลังจะไปนี่แหละค่ะ พนักงานก็สามารถพาครอบครัว หรือว่าเพื่อนเข้ามาได้ไม่จำกัดเลย แต่ก็ต้องจองคิวก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะ ถ้าเดิน walk in เข้ามาเลยเนี่ยมันจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าร้านน่ะเต็มทุกวัน แล้วคนนอกที่อยากจะเข้ามากินเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ จะต้องให้พนักงานที่บริษัทพาเข้ามาเท่านั้น แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะ เราก็พาหลานสาวก็คือน้องนารา กับน้องเมย์เพื่อนสะใภ้ตุรกีที่อยู่เมืองเดียวกันกับกล้วยมาด้วย ถ้าใครที่ได้ดูคลิปปาร์ตี้อาหารไทยกับแก๊งสะใภ้ตุรกีของกล้วย ก็น่าจะรู้จักน้องเมย์กับน้องนารากันนะคะ เพราะว่าสองแม่ลูกคู่นี้เขาก็มาปาร์ตี้ตลอดเลย เรียกได้ว่าเป็นสมาชิก วี ไอ พี ของกลุ่มเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งรออาริฟที่ด้านใน เพราะว่าอาริฟไปหาที่จอดรถอยู่ค่ะ วันนี้คนมาเยอะมากก็เลยไม่ค่อยมีที่จอดรถ พออาริฟเข้ามา น้องนาราก็รีบวิ่งเข้าไปกอดอาริฟเลย รักกันมากแหละ ดูออกสำหรับอาริฟแล้ว น้องนาราก็เหมือนลูกสาวคนหนึ่งของอาริฟเลยนะคะ อาริฟกับสามีของน้องเมย์ก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน มีความหวังดีให้แก่กันเสมอ ถึงตอนนี้สามีของน้องจะไม่อยู่แล้ว แต่อาริฟแล้วก็กล้วยก็จะคอยดูแลทั้งสองคนเท่าที่ทำได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปนั่งกันดีกว่า พนักงานบอกว่าโต๊ะที่เราจองไว้ก็คือโต๊ะนี้แหละ ปกติเนี่ยเราจะสามารถนั่งที่ด้านนอกได้ด้วย แต่ตอนนี้อากาศหนาว ทุกคนก็เลยจะต้องมานั่งที่ด้านในกันหมดเลย ด้านในก็เลยจะแออัดแล้วก็คนเยอะอย่างที่เห็น ถ้าช่วงหน้าร้อนนะ คนก็จะนั่งด้านในแล้วก็ด้านนอกพอๆกัน พอพวกเราดูเมนูเสร็จอาริฟก็เรียกพนักงานมาสั่งอาหารเลย
เฮ้ยพนักงานหล่ออีกแล้วอ่ะ
อนาราหิวหรือยัง เอาขนมปังไปกินก่อนนะ ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟเนี่ย ก็จะต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะว่าคนเยอะด้วยกล้วยก็เลยจะพาน้องนาราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเพื่อฆ่าเวลาก่อน ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าเด็กเนี่ยเขาจะอยู่ไม่นิ่ง เดี๋ยวให้ไปปล่อยพลังก่อน พอกลับมาจะได้เหนื่อยแล้วก็หิว โดยปกติแล้วร้านอาหารที่ใหญ่ๆ เขาก็จะมีสนามเด็กเล่น เอาไว้ให้เด็กได้ไปปล่อยพลังแบบนี้ละค่ะ โซนด้านในตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเด็กเล็ก แล้วก็จะมีโซนด้านนอกเป็นของเด็กโตด้วยค่ะ ในที่สุดอาหารก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้ว นี่ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสไตล์จีนที่กล้วยชอบมาก มาทีไรก็จะต้องสั่งตลอด นี่ก็ด้วยค่ะ สลัดเห็ดแชมปิญอง ซอสโยเกิร์ต ราดด้วยเนย อร่อยจนแสงออกปาก มาดูเมนูที่กล้วยสั่งกันค่ะ นี่ก็คือเนื้อแกะผัดซอสโหระพา ของน้องเมย์เป็นโดน่าเนื้อ ราดด้วยซอสมะเขือเทศเข้มข้น ด้านล่างเป็นขนมปัง เคียงคู่มากับโยเกิร์ตของอาริฟเป็นตับวัวคลุกแป้งทอด พร้อมด้วยสลัดหัวหอม มาดูจานของน้องเมย์แบบซูมใกล้ๆกันค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นขนมปังแบบนี้โปะด้วยเนื้อสไลด์ที่เรียกว่าโดน่า พร้อมด้วยโยเกิร์ต ดูสิคะ น่ากินมาก แล้วก็มาดูจานของกล้วยด้วยค่ะ ก็จะมีเห็ด มีพริกหยวก แล้วก็มีหัวหอมด้วย ส่วนจานของอาริฟเนี่ย ตับฉ่ำดูน่ากินมาก แต่ปริมาณน้อยไปหน่อยนะคะ อาริฟจะอิ่มไหมเนี่ย แต่ถ้าอาริฟไม่อิ่มก็สามารถสั่งมาเพิ่มได้ค่ะ เพราะอาหารที่เนี่ยราคาถูกมาก ถูกกว่าร้านข้างนอกเยอะเลย แถมรสชาติเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงอร่อยมาก เดี๋ยวรอดูตอนท้ายคลิปนะคะ ว่าอาหารที่เราสั่งมากินทั้งหมดเนี้มันจะราคาเท่าไหร่ ร้านอาหารข้างนอกตอนนี้เขาก็ขึ้นราคาตามวัตถุดิบในท้องตลาดกันหมดแล้ว ขึ้นสูงด้วยนะ แต่ร้านนี้ เขาก็ยังคงราคาเดิมไว้อยู่แทบจะไม่เอากำไรเลยค่ะ
คือ
พวกเราสัมผัสได้เลยค่ะ ว่าเขาตั้งใจทำเพื่อพนักงานจริงๆ เมนูของน้องนาราก็มาเสิร์ฟเป็นจานสุดท้ายเลย ของน้องก็จะเป็นเนื้อบดสไตล์ตุรกี เรียกว่าคอปเต้เคียงคู่มากับข้าวสวยแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ น้องนารามาแล้ว ดูสิ เล่นจนเหงื่อออกผมเปียกหมดเลย คงจะสนุกมากเลยนะ มามาดื่มอะไรให้หายเหนื่อยก่อนดีกว่า ที่น้องกำลังเทอยู่ไม่ใช่นมนะคะ แต่เป็นไอรันโยเกิร์ตผสมน้ำดื่มแล้วชื่นใจมากๆ เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดี เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตของที่นี่เลยค่ะ ดูสิคะ มีเด็กหิวแล้วหนึ่งอัตรา แผนทำให้เด็กเหนื่อยจะได้กินเยอะๆของกล้วย ได้ผลจริงๆค่ะ น้องนาราบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะป้ากล้วย หนูชอบมากเลยค่ะ น้องชอบกินเฟรนช์ฟรายมาก ขอกินของชอบก่อนนะคะ เนื้อเนี่ยค่อยกินทีหลัง โอเค เต็มที่เลยจ้าหลานสาว เอาที่น้องสบายใจเลยนะ มาจ้ะถึงตาป้ากล้วยกินบ้างแล้ว อยู่หน้ากล้องแบบนี้ป้าก็ต้องขอกินสวยๆนิดนึงนะ ขอ keep look นิดนึง แล้วก็ขอวิจารณ์อาหารสักหน่อยค่ะ เนื้อแกะผัดโหระพาที่กล้วยสั่ง เนื้อเขาจะไม่มีกลิ่นเลยนะ รสชาติเนี่ยเหมือนเนื้อวัวมาก แต่ว่าจะไม่เหนียวเท่า แต่เสียอย่างเดียวน้ำมันเยอะไปหน่อยป้ากล้วยกลัวอ้วนจ้าอืมป้ากล้วยคะไม่ทันแล้วไหม น้องนารากล่าว แล้วก็นี่เลยของเด็ดปอเปี๊ยะทอดสไตล์จีนไส้ด้านในเนี่ยก็จะเป็นผักล้วนๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาทำอร่อยอ่ะ เดี๋ยวกล้วยกลับบ้านไปจะลองแกะสูตรดูแล้วก็ทำดูบ้างดีกว่า ไม่รู้ว่าจะทำอร่อยเหมือนเขาไหมนะ เดี๋ยวให้น้องเมย์ลองชิมสลัดเห็ดแชมปิญองดูบ้างค่ะพอน้องชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยจริงๆค่ะพี่กล้วย แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดด้วยนะน้องเมย์ลองชิมดู น้องเมย์เนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยอยู่แล้วนะคะ น้องก็เป็นแม่ครัวประจำกลุ่มเลย ถ้าน้องบอกว่าอร่อยก็คืออร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็อร่อยจริง ๆ ด้วย เมนูที่กล้วยสั่งมาจะต้องกินคู่กับขนมปังที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ เมนูเนี้ยจะไม่มีข้าวค่ะ เพราะเขาไม่นิยมกินกับข้าวกัน แล้วจะสั่งข้าวแยกมาไม่ได้ด้วยนะ ถ้าเมนูไหนมีข้าวเขาก็จะใส่มาให้ในจานเลย เพราะอาหารหลักของที่เนี่ยก็คือขนมปัง ไม่ใช่ข้าวเหมือนที่ไทยเราค่ะ มาเดี๋ยวลองให้อาริฟชิมปอเปี๊ยะดูดีกว่า พออาริฟชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยกว่าร้านอาหารจีนที่เราไปกินก่อนหน้านี้อีก แหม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 อาริฟเข้าข้างร้านอาหารที่บริษัทตัวเองสุดๆเลยนะ เดี๋ยวให้น้องนาราลองชิมเนื้อแกะที่ป้ากล้วยสั่งมาดูดีกว่า คือมันอร่อยนะคะ อยากให้หลานได้กิน พอน้องชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะป้ากล้วย ดูสิคะ อาริฟกับน้องนารา feel พ่อลูกมากเลยค่ะ น่ารักมาก โอ้โห ดูสภาพจานของแต่ละคนสิคะ คือเกลี้ยงมาก ตอนนี้หนังท้องตึงสุดๆไปเลย น้องนาราเดินมากอดป้ากล้วย แล้วก็บอกว่าคิดถึงป้ากล้วยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะหลานสาวขี้อ้อนมากจะไม่ให้ป้ารักได้ไง แล้วหนูน่ะก็คิดถึงลุงอาริฟด้วยนะคะอ้าวแล้วหนูคิดถึงใครมากกว่ากันล่ะคะ น้องบอกว่าคิดถึงเท่ากันเลยค่ะ รักทั้งสองคนเลย แหมเข้าใจพูดเนาะหลานสาวเนี่ยน่ารักขนาดนี้เดี๋ยวลุงกับป้าให้รางวัล ด้วยการสั่งช็อกโกแลตลาวา แล้วก็ไอศครีมนมแพะมาให้น้องกินดีกว่า อุ๊ย น้องเจอกีวีใต้ไอศครีมด้วย พอน้องได้ชิมไอศครีมเท่านั้นแหละ น้องก็ร่ายรำเลยค่ะ ดูสิทะเล้นมากอนารา ลองเจาะช็อกโกแลตดูสิ มันจะเป็นยังไง พอน้องเจาะออกมาแล้ว มันก็จะเป็นลาวาไหลออกมาแบบนี้เลยค่ะ อาริฟบอกว่ายังไม่อยากให้ลาวาไหลออกมาตอนนี้ ขอเจาะข้างๆ กินก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็ตามด้วยไอศครีม กินสลับกันแบบนี้ เข้ากันอร่อยมากๆเลยเอ้าเต็มที่เลยจ้าลุงกับหลาน
เอา
พอกินของหวานเสร็จแล้วก็จะต้องตบท้ายด้วยการดื่มชาดำตุรกีเสมอ ร้านเขาก็จะมีบริการเสิร์ฟชาหลังจากที่ลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งก็จะไม่เสียตังค์เลยสักบาท เสิร์ฟฟรีไม่มีจำกัดปริมาณด้วยนะ แต่เอาจริง ๆ แล้วคนก็จะดื่มได้เต็มที่คนละแก้วสองแก้วนี่แหละค่ะ เพราะว่าหนังท้องเนี่ยตึงกันมาก เอาละค่ะ คลิปดินเนอร์ของพวกเรา สี่ คนก็จะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แต่ก็ยังมี end credit ด้วยนะ ก็คือค่าเสียหายวันนี้ตีเป็นเงินไทยก็คือ พันสองร้อย บาทถ้วนค่ะ ฟังไม่ผิด พันสองร้อย บาท ถูกมาก